สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำยำปลาฉิ้งฉ้างหรือยำปลากะตักนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว หอมใหญ่ หอมแดง พริก มะเขือเทศ แล้วก็ผักชีค่ะ ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็กะปริมาณเอาเองได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปทอดปลาไปพลางๆนะคะ ค่ะ ปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาลงมือทำน้ำยำกันต่อค่ะ น้ำปลาก็กะปริมาณเอาเองได้เลยนะคะ ค่ะ ยีๆจนน้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ เรื่องสภาพของเขียงนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ หั่นพริกค่ะ พริกนี้เราใช้แต่พริกสดนะคะ เราจะไม่ใช้พริกป่นค่ะ วิธีการที่เราใช้เราก็ทำไปแบบบ้านๆนะคะ ไม่ต้องแบบหรูหราไฮโซอะไรนะคะ แต่มั่นใจได้นะคะว่าสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ คือทุกคนเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ เรื่องเขียงที่เป็นคราบดำๆนะคะ เราก็เวลาล้างเราก็คือจะใช้สกอตไบรท์นะคะ ขัดๆถูๆอะไรเรียบร้อยอะไรแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีคราบเกาะติดอยู่นะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ใครมีวิธีแก้ยังไงบ้างบอกมาได้นะคะ มาค่ะ หั่นมะเขือเทศกันต่อ มะนาวค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตามชอบค่ะ เมื่อกี้เราลืมบอกไปว่าเราซอยตะไคร้ลงไปด้วย คือความเขียงเนาะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเขียงนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะขัดหูขัดตาคนดูแน่นอน ระหว่างทำกับข้าวนั้น ลูกก็เอาการบ้านมาให้สอนนะคะ เราก็สอนการบ้านลูกไปด้วยเนาะ ซอย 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 คือผักชีมันก็จะอะไรดูเหี่ยวๆหน่อยนะคะ แต่ก็คือเป็นผักชีที่เราซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น แต่เราไม่อยากทิ้งนะคะ เพราะมันยังใช้ได้อยู่ค่ะ ใส่ปลาเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เป็นอันเสร็จค่ะ จะบอกว่ามันแซ่บมากค่ะทุกคน